สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ติดตามช่องนกเอี้ยงคำแพงนะคะ วันนี้แม่นกเอี้ยงคำแพงจะพามาดูว่านเสน่ห์จันทน์ขาวค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นของเขา ใหญ่ ต้นนี้กำลังเป็นดอก ไซส์นี้มีหลายต้น เนี่ยค่ะ ต้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็มีไซส์เล็ก 8 9 10 11 12 ต้น ไซส์เล็กก็ประมาณนี้ค่ะ แม่นกเอี้ยงคำแพงจะกำให้ดู ไซส์เล็ก อันนี้ไซส์ใหญ่ เขาขายต้นเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ไม่เจอเจ้าของ สวยค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ